สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ ครับวันนี้เก่ามาเชียร์กับ พาพี่น้อง FC มา ตามแนวทางที่พี่น้อง FC หลายท่านรอคอยเด้อครับผมครับ วันนี้กับบรรยากาศดีแต่เช้าอยู่ครับพี่น้องเนาะครับ เพราะว่า เมื่อคืนนี่ก็ มี ฝนลงมาบ่แห้งหรอกครับผมแต่ว่าก็มี เทิงลม เทิงฟ้าฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ชุ่มฉ่ำเย็นสบายอยู่ครับผมเมื่อคืนนี้ แถมไฟดับอีกต่างหากครับพี่น้องเนาะครับ เมื่อนี้ก็มา ตามตอนแนวทางที่พี่น้อง FC รอคอยครับพี่น้องเนาะ เลขลับวงใน พ่อแต้มครับผมครับ เลขลับวงในพ่อแต้ม คือ งวดวังหันเพิ่นก็ให้ วิ่ง7เนาะพี่น้องเนาะวิ่ง7ตัวเดียวเลยครับผม วันนี้เพิ่นบ่ได้จับคู่ให้ครับพี่น้องเนาะงวดวังหัน ครับ น้ำเชียกับพ่อแต้ม กะ มัก ตัวเดียวกันครับพี่น้องเนาะครับถ้าจำได้งวดวังหันที่น้ำเชียกับเก่ามาเชียกะ ไปหาพ่อแต้มครับผม พ่อแต้มก็ได้เลขลับวงในมาครับพี่น้องเนาะ7ตัวเดียวครับน้ำเชีย ท่วมกับน้ำเชียฝันเห็น น้องอูหรือว่าลูกไส้นี่แหละครับผม ฝันย่ำใดออกย่ำนั่นอายุลูกไส้ครับ อายุลูกไส้กะ17ย่าง18เนาะพี่น้องเนาะกับก็ได้บอกกันกับพ่อแต้มอยู่ครับผมน้ำเชียก็ลงไป17ถ้า7มาจะเป็น17พ่อแต้มว่า71ครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC ได้เบิ่งคลิป งวดว่างหันครับพี่น้อง งวดนี้ก็ได้มาแล้วเด้อครับผมตัวเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะเช่นเคย แต่ว่า เงียบมาว่าเพิ่นจับคู่ให้พร้อมเด้อครับผมครับ เลขสายลับเลขลับเพิ่น จับคู่ให้พร้อมครับงวดนี้ ก็จังใดก็ไปพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม มื้อนี้บ่ได้ไปหาพ่อครับผมครับ พอดี โทร หาพ่อแบบ เร่งด่วนเนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับโทรหาพ่อเร่งด่วนเพื่อ พี่น้อง FC จะได้หยิบจับลอตเตอรี่ทันครับผม เพราะว่าขอกันมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ เลขลับวงในพ่อแต้มครับผม ครับ เอาก่อนที่จะไป รับชมรับฟัง เลขลับวงในพ่อแต้มครับ เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อแต้มเด้อครับผม ที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ครับ ไปเบิ่งงวดนี้กันเนาะพี่น้องเนาะว่า สิมาตรงใจกับน้ำเชียร์อีกบ่ครับผมว่า เลขเพิ่นได้มาตัวใดครับ งวดว่าหันตรงใจกันเด้อครับผม7117ตัวเดียวครับพี่น้องเนาะครับ บนล่างครับพี่น้องกันบนกันล่างไว้ครับพี่น้องเลขหางเดียวเท่านั้น ครับ งวดนี้สิตรง กับที่น้ำเชี่ยมักบอครับผมไปรับชมรับฟังน้ำกัน กับเลขพ่อแต้มเด้อครับผมเลขลับมีที่มาครับโอ้เลขลับวงในเนาะพี่น้องเนาะครับ เอา ก็อย่าลืมเด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ให้กับ เก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำโชคอูน้ำชัยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อแต้มเลขลับวงในกันเลยครับ พ่อครับ
ครับ
ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อแต้มครับผมครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับผม
เป็นยังไงเนาะเมื่อคืนพอไฟดับกับว่า
ว้ายฮ้อนว่าซั่น
<laughs> ลม ใครโยมมาจะหาทุ่ม ครับ
อ่า
เอาพ่อ ว่าจังไดก่อนเลขอัน เลขลับๆไหมได้มาแล้วบ่
มาแล้วมาแล้วส่งมาให้เมื่อคืนนี่
โอ้ส่งมาแล้วเด้อครับพี่น้องครับผม ครับ ส่งมาแล้วเนาะพ่อเนาะครับ
ครับ
ที่พี่น้อง FC รอคอยครับผมงวดว่างหันกัน7ตัวเดียวครับ น้ำเชียร์ก็พอจับกันบัดนี้71กับ17ครับผม
อ่า
โอ้มาแล้วพ่อ ด่วนๆเลยตัวนี้ครับ
ด่วนๆเลย
ครับผม อัน ตัวใดล่ะพ่อครับผม
สามตัวเดียว
3ตัวเดียวครับผม
ครับ
เลขวิ่ง ลับๆครับพี่น้องเนาะงวดว่างหัน7ตัวเดียว
แล้ว เขาจะจับคู่แม่พร้อมเด้อ
อ๋องวดนี้เพิ่นจับคู่พร้อมครับพ่อ
สองคู่สองคู่
2คู่ ตรงใจน้ำเชียร์บ่เนาะครับผม ครับ
จัดเลย
ครับพ่อ ตัวใดก็พ่อครับผม
83กับ93
83กับ93ครับผม
ตัว
โอ้
เอาอายุน้ำเชี่ยที่เห็นพ่อ
93 39อายุน้ำเชีย
อัน บอก FC กลับตัวน้ำมัก
ครับ
กลับตัวน้ำเนี่ย
แต่ว่าพ่อแต้มงวดนี้ตรงใจอยู่ดิพ่อเพราะว่า
มันงบ
น้ำเชี่ยฝันว่าตำรวจจับ
อืม
บัดนี้ FC เลยว่า อายุเท่าใดบอกได้น้ำเชี่ยน้ำเชี่ยผันอายุ39เต็มแม่พ่อ
โอ้ยนั่นล่ะจัดเลย
นั่น
เอางวดว่าหันนี่พ่อแต้มให้71น้ำเชี่ยให้ 17เอา
สลับกันอีกแล้ว แสดงว่า93นี่เอา ลองเบิ่งพี่น้อง FC ครับผม งวดว่างหันน้ำเชี่ยให้17พ่อแต้มให้71ครับโสกันอยู่กับพ่อแต้มครับผมงวดว่างหัน
อ่า
งวดนี้ก็
ครับ
มาตรงกันนี่แหละเด้อครับพี่น้อง พ่อแต้มให้93อันใดมา93ครับผม แล้วก็น้ำเชี่ยก็อายุ39ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าฝันว่าตะของ ถูกตำรวจจับ เอามาตรงกันแล้วบาทนี้ ครับได้มาด่วนๆจัดหนักจัดเต็มครับพี่น้องเนาะบนล่างครับผม
เออบนล่างจัดไปเลย
ครับ อันเสียงยังพอโคกขากโคกขาก
ฝนมีด
ผลมีดสิกินเนื้อมื้อเนี่ย
โอ้
โอ้ ครับ ทีมงานบ่พ่อ
ก็สองสามคนนี่ล่ะบ่หลายดอก
อ๋อซอยจุบ่พ่อ
เออก็ถูก
คักคักคักเอาครับผมบ่รบกวนพ่อเด้อครับผม
ครับผมครับผม
ครับขอบพระคุณพ่อแต้มครับผม
ครับผม
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เลขลับวงในพ่อแต้มครับพี่น้องครับผมงวดนี้เพิ่นก็ได้มาครับก็คือ วิ่ง บน3เนาะพี่น้องเนาะครับ กันลางน้ำเด้อครับพี่น้องวิ่งบน3ครับ เพิ่นจับคู่ให้พร้อมครับพี่น้องครับผมงวดนี้ครับ83 93ครับผมครับ83 93 93กลับไปตรงใจน้ำเชียอยู่เด้อครับพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำเชียก็ อายุ39ครับพี่น้องเนาะ39ปีครับ ฝันดีพร้อมครับพี่น้องเนาะน้ำเชีย ที่ลงคลิปไปแล้วน้ำเชียฝันว่า กำลัง กินกุ้งอยู่ครับ ตำรวจมาจับน้ำเชียครับพี่น้องเนาะในความฝันครับ ก็เลยมักอายุตะของน้ำครับ39ปีก็ไปชนกับเลขลับวงในของพ่อแต้ม ที่เพิ่นจับคู่ให้คือ93เด้อครับพี่น้องครับนี่ก็คือเป็นแนวทางนะพี่น้องเนาะงวดรังหันกับตรงใจกันก็คือ7117ครับพี่น้องครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ ขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมถูกหวยแล้วเงินไปนำกันกับแนวทางที่น้ำเชียเก่ามาแชร์ได้นำเสนอเนาะพี่น้องเนาะครับ2 พฤษภาคม 66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ